สวัสดีครับ คลิปนี้ต้องทำซ้ำเพราะอุปกรณ์เสริมที่ผมเอามาใช้เนี่ย ปรากฏว่าลืมเปิดให้มันบันทึกเสียงนะครับ เป็นไมค์ที่ช่วยตัดเสียงรบกวน ก็ต้องมาทำคลิปใหม่เลย เริ่มตั้งแต่ นาทีแรกเลย ทำไป 20 กว่านาที แต่พออัปโหลดแล้วมันไม่มีเสียงนะครับ ก็มาเริ่มใหม่ เกมที่ 14 ที่ liverpool บุกไปพบกับนิวคาสเซิล ก็ต้องบอกว่าเอ็ดดี้ฮาว ทำการบ้านมาดีมากๆนะครับ ใช้ผู้เล่นเข้า press แล้วก็ คีย์การเล่นของผู้เล่นในแดนกลางเรา จนทำให้เกิดความผิดพลาดในหลายๆจังหวะเลยนะครับ แล้วก็ผู้เล่นของเราเนี่ยก็เสียใบเหลืองกันเยอะนะครับเกมนี้เนี่ยนับดูได้ มีผู้เล่นที่เสียใบเหลืองเอาเฉพาะตัวจริงเนี่ย ก็มีทั้งหมด 4 คนนะครับแล้วก็เทรนต์ ลงมาในครึ่งหลังเนี่ยก็ไปตัดเกม เสียใบเหลืองเพิ่มอีก 1 คนนะครับ เอ็ดดี้ฮาววางแท็กติกมา คีย์ผู้เล่นในแดนกลางเราแบบไม่ให้พลิกเลยแล้วก็เล่นแบบถึงเนื้อถึงตัวตามที่ผมคาดไว้ ก็คนเดิมนะครับคนดีคนเดิมก็คือโจเอลินตัน ก็ มีความดิบความเถื่อน ตามที่เห็นนะครับ ส่วน กิมาไลส์ นี่คือ ตัวอันตรายที่จ่ายบอลทะลุทะลวงที่ เด็ดขาดมากนะครับ ประตูขึ้นนำเนี่ยก็เกิดจาก การออกบอลของกิมาไลส์ เพราะผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับปล่อยให้กิมาไลส์ มีพื้นที่และก็มีเวลาที่จะเล่น ทำให้ จังหวะที่กิมาไลส์ได้บอลจากแนวลึกเนี่ย มีผู้เล่นของเราก็คือเจ้าแมกกาเนี่ยนะครับ เห็นแล้วก็ วิ่งเข้าไป แต่ก่อนที่ถึงตัวเนี่ยนะครับกีมาไลส์ ก็จ่ายทะลุขึ้นมาแล้วก็ที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ตัวรุกที่ผมมองว่าเป็นตัวที่อันตรายที่สุดเลย นั่นก็คืออีซัก ก็ แตะบอลได้ จังหวะยืนเนี่ยผมมองว่า ถ้าฟานไดค์ไม่ทิ้งตัวลงมาเร็วจนเกินไปนะครับก็คือวัดไปเลยผมว่าลูกนี้อีซักล้ำหน้านะครับ แต่ฟานไดค์เนี่ยนะครับ พลิกตัวกลับมาก็มายืนต่ำกว่าอีซักพออีซักได้บอลเนี่ยนะครับ ก็แต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็ฟานไดค์เนี่ยนะครับยืนในเหลี่ยมที่ไม่ดี ก็เลยเปิดช่องให้อีซักยิงก็ซัดจากระยะ เกือบ20 หลานะครับ ลูกพุ่งแรงแล้วก็ เสยใต้คาน สุดปัญญาที่ควิปจะเซฟได้ เพราะบอลมันมาแรงและเร็วนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าอีซักเนี่ยจะตัดสินใจยิงเร็วขนาดนี้ เจ้าบ้านขึ้นนำ 1-0 เราก็มีโอกาสนะครับแต่ว่า จังหวะ มันยังไม่ลงตัวคือรูปเกมในครึ่งแรกเนี่ย เราครองบอลเยอะกว่าแต่ การครองเกมการสร้างโอกาสต่างๆเนี่ย นิวคาสเซิลทำดีกว่านะครับ นิวคาสเซิลก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นำ 1-0 ครองบอลแค่ 38.9 เรา ครองบอล 61.1 โอกาส 9-5 ยิงเข้ากรอบ 4-1 แล้วก็เจ้าบ้านขึ้นนำ 1-0 ลูกเตะมุมก็เยอะกว่าเรานะครับ 5-4 แล้วก็จังหวะเซฟของควิปเนี่ย ช่วยเซฟให้ทีมไปถึง 3 หนนะครับจังหวะหลุดแต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ยนะครับ น่ากลัวนะครับค่า XG เนี่ย .81 ของเจ้าบ้านนะครับส่วน เราเนี่ยนะครับค่า XG เนี่ยน้อยกว่าเยอะนะครับเราแค่ .3 เท่านั้นเอง วิธีการเล่นที่ดุดันของนิวคาสเซิลเนี่ยสร้างปัญหาให้เราแล้วก็การชิงพื้นที่ชิงเข้าเล่นก่อนแล้วก็ พอได้บอลก็เข้าทำเร็วแล้วการเคลื่อนที่ของผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ น่าจะมีการซักซ้อมวางแท็กติกนี้มาเพราะทุกอย่างเนี่ยมันพอเหมาะพอเจาะไปหมดเลยนะครับ แต่แล้วนาทีที่50เนี่ย เราก็มาตีเสมอได้จากเคอร์ติส โจนส์นะครับ ลูกนี้เนี่ย เป็นจังหวะที่ เราได้บอลจากจังหวะผิดพลาด ของผู้เล่นนิวคาสเซิล และแม็กกาเนี่ยได้บอลจากตรงกลางก็วางบอลลึกเข้าไปเลยนะครับ ทิ้งออกไปทางขวาโมตามไปเก็บบอล จากนั้นก็พาบอลจี้เข้าหาลูอิสฮอลแล้ว จังหวะนั่นแหละนะครับโจนส์นะครับก็ควบตะบึงมาจากกลางสนามเลยนะครับวิ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ พอได้ระยะเนี่ยฮอลยืนห่างด้วยนะครับโม ก็ไหลเข้าทางวิ่งของโจนส์โจนส์ไม่จับเลยนะครับ วิ่งเข้ามาก็แปแสกหน้านิกโป๊ป เป็นประตูตีเสมอ แล้วก็ นาทีที่ 62 แอนโทนี กอร์ดอน ก็จบสกอร์ได้จากการ แทงบอลเร็วจาก อิซักนะครับสุดสวยเลยลูกนี้ก็เกิดจากกีมาไลส์อีกนะครับ ที่แทงบอลจากแนวลึก แทงบอลเข้าไปที่หน้ากรอบเขตโทษค่อนไปทางขวามือของเรา แล้วก็ อิซักเนี่ยได้บอลแล้วก็พลิกจ่ายเลยนะครับเข้าช่อง ตำแหน่งของแอนโทนี กอร์ดอนเนี่ย ไม่มีใครประกบนะครับเพราะว่าผู้เล่นของเราเนี่ยมันลอยสูงก็เลยทำให้ แอนโทนี กอร์ดอนเนี่ยนะครับแตะแล้วก็ ยิงลักษณะที่ ยาก ที่ควิปจะเซฟได้นะครับ ลูก เสยเข้าไปใต้คานก็เป็นประตูขึ้นนำ2-1นะครับ ลูกนี้ก็ต้องให้เครดิต กีมาไลส์นะครับ จากแท็กติกเนี่ยเราไม่ได้คีย์กีมาไลส์นะครับก็เลยเป็นปัญหานะครับเพราะว่ากีมาไลส์เนี่ยเป็นคนที่สร้างจังหวะที่เป็นที่มาของทั้ง3ประตูเลยนะครับแต่นาทีที่68นะครับ โม ก็ทำประตูได้จากการ เปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับ เอา เทรนต์ลงมาแทนโจโกเมสนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยโจโกเมสก็ไม่ใช่ว่าเล่นแย่นะแต่ว่าตามแท็กติกเนี่ยนะครับ ก็อยากเอาเทรนต์เนี่ยนะครับมาสร้างจังหวะ ลูกนี้เนี่ยเป็นโชลินตัน จ่ายพลาดแล้วก็ บอลเนี่ยนะครับอยู่ที่โซโบก็ไหลเอาทางขวาเทรนต์ สอดเข้าไปเติมก็ตบบอลเร็วเลยแต่ไปติดลุยส์ฮอล บอลกลับมาที่เทรนต์อีกทีหนึ่งเทรนต์ แตะเพื่อเปิดพื้นที่นิดนึงแล้วก็ ไหลเข้ามาให้โมนะครับโมก็จัดการ จริง ไม่เหลือนะครับ เป็นประตูตีเสมอแล้วก็นาทีที่ 83 เนี่ย ก็เป็นประตูน่าจะเป็นประตูชัยของเรานะครับเพราะโมก็ทำประตูได้อีก เทรนต์ก็เป็นคนแอสซิสต์อีกนะครับเป็นจังหวะที่เรากดต่อเนื่องเลยนะครับลูกนี้เนี่ยเราถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาเนี่ยจังหวะเยอะมากนะครับจากซ้ายไปขวาบอล ไหลจากเจ้าโรโบเนี่ย ถ่ายไป ที่หน้ากรอบเขตโทษตรงนั้นเนี่ยก็มีแม็กก้านะครับก็ไหลต่อไปบอล ไปถึงเคอร์ติโจนนะครับเคอร์ติโจนเนี่ยนะครับ ก็ แทง ทะลุเข้าไป จังหวะนั้นเนี่ยนะครับโซโบอยู่ตำแหน่งที่ทางบอลผ่านพอดีเลยแต่โซโบเนี่ย ปล่อยให้บอลผ่านไม่เล่นบอลเลยไหลไปหาเทรนต์นะครับ แล้วเทรนต์เนี่ยนะครับก็ได้บอลจากนั้นก็บรรจงนะครับ ทะลุเข้าไปได้ตำแหน่งที่ดีเลยโมเนี่ยขยับเข้าไปข้างในแล้ว ก็ไหลบอลไปให้โมนะครับที่ระยะประมาณสักผมดูแล้วก็อยู่ประมาณสัก ประมาณ7หลาได้นะครับ โมเกี่ยวบอลพลิกตัวแล้วก็ยิงนะครับไม่เหลือนะครับเพราะว่า เป็นผู้เล่นที่อยู่ สูงที่สุดแล้วตอนนี้นะครับก็ ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวกันแล้วเกมนี้เนี่ยซัด2ด้วยขึ้นนำดาวซันโวนะครับแล้วก็สถิติทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวกันเนี่ย แซงเวลูนี่ไปแล้วนะครับแต่จังหวะที่แม็กก้าเนี่ยนะครับไปฟาวหน้ากรอบเขตโทษของเรา แล้วจังหวะนั้นนะครับเป็นลูกฟรีคิกแล้วก็ นิโคลสัน ก็ใช้แผน โดยให้กีมาไลส์เปิด กีมาไลส์เนี่ยนะครับเปิดไปจุดนัดพบซึ่งลูกนี้เนี่ยมันเหมือนจะออกแล้วนะครับ ควีปอ่ะ พุ่งเข้าไปหาบอลแล้วแต่บอลมันลอยใกล้เส้นหลังเต็มทนแล้ว ก็เลยตัดสินใจหดมือ แต่ ด้านไกลฟาบิงแชร์ ตัดสินใจ ดีดบอลสวนกลับมา บอลมันห่างเส้นหลังนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมดูแล้วอยู่ประมาณสักหลาเศษๆเท่านั้นนะครับ ดีดมามุมมันแคบมาก ถ้ามีใครสอดเข้ามาเนี่ยตามแผนเนี่ยผมคิดว่าก็คงตบเข้ามาให้เพื่อนยิงแหละ แต่ไอ้จังหวะนี้นี่ครับเหมือนผีจับยัดนะครับมุมที่มันแคบมากๆเนี่ยนะครับ บอลเนี่ย มันไหลเข้าไปเสียบเสาไกล ก็เรียบร้อย ตรงนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าเป็นข้อผิดพลาดของใครผมว่าเทรนต์ก็มีส่วนนะครับเพราะว่า ตำแหน่งนั้นเนี่ยเทรนต์ยืนอยู่แล้วก็ไม่ตามฟาบิงแชร์นะครับแล้วก็ควีป ก็เข้าใจได้ไอ้ที่ปล่อยให้บอลมันผ่านเนี่ยเพราะมันใกล้เส้นหลังเต็มทนแล้ว มุมแคบขนาดนั้นนะครับก็เรียกว่าผีจับยัด เราก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ทำให้ทีมที่ตามมาเนี่ย เชลซีก็ถล่มคู่ต่อสู้ไป หลังจากที่ถูกยิงขึ้นนำก่อนแต่ว่าตีเสมอได้แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็พาเลส ทำประตูรัวๆเลยนะครับเชลซีก็ตามมาเป็นอันดับ2ห่าง7แต้ม อาร์เซนอล เปิดรับทีมนอนๆเขาก็ ชนะ 2-0 นะครับจากลูกตั้งเตะนะครับที่เป็นทีเด็ดของเขานะครับ สัดส่วนการครองบอลเจ้าบ้านครองบอลน้อยกว่าอยู่ดีนะครับ 41.4 เราครองบอล 58.6 อันนี้เรียกว่า ครองเกมแต่ไม่ครองบอลแต่ครึ่งหลังเนี่ยเราเหนือกว่าจริงๆนะครับ โอกาสเนี่ยเป็น 17-16 ทั้งที่ ก่อนที่แชร์เนี่ยจะดีดบอลลูกนั้นย้อนกลับมาเนี่ย มันเสมอกัน เท่ากันเลย 16-16 นะครับกลายเป็น 17-16 นะครับ ลูกที่ยิงเข้ากรอบก็เพิ่มขึ้นมา1หนจากเดิมเนี่ยเสมอกัน 5-5 นะครับ ก็เลยกลายเป็นลูกที่ตีเสมอได้ เสมอกัน 3-3 นะครับลูกเตะมุมเจ้าบ้านก็แช่อยู่ที่5ครั้งเหมือนในครึ่งแรกนะครับ เรา ลูกเตะมุมเยอะแต่เราทำให้มันเป็นประตูไม่ได้ ก็เห็นชัดเจนนะครับว่ารูปเกมเราดีกว่านะครับ ค่า XG เจ้าบ้าน 1.72 เรา 1.94 เราดูดีกว่าแต่จังหวะที่มันน่าได้ มันก็ไม่ได้นะครับโอ้โหเยอะเลยนะครับจังหวะ ดาวินโอ้โห หลายจังหวะนะครับมาดูคะแนนผู้เล่นดีกว่านะครับควิปเกมนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาด ในจังหวะ ที่ปล่อยให้ลูกฟรีคิกในนาทีที่ 90 มันเข้าใจได้อะ ผมไม่ตำหนินะ คือไอ้ลูกแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผู้รักษาประตูที่ เก่าๆเนี่ย ก็มีโอกาสพลาดแบบนี้ได้ไอ้จังหวะที่ดีเนี่ยครับการเซฟเนี่ย หลายลูกมันจะแจ้งนะครับ ก็ดักได้อย่างลูกที่แอนโทนีกอร์ดอนหลุดเข้าไปจังหวะที่โจโกเมสเนี่ย ดีดบอลไม่ดีนะครับ เพราะลูกนี้เนี่ย ถูกกดดันเข้ามาเร็วพอบอลมาถึงเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนก็ตามเข้ามากดดันถึง นะครับ โจโกเมส ออกบอลไม่ถนัดบอลมันก็เลยไปตกข้างหน้าแอนโทนีกอร์ดอน จังหวะนั้นเนี่ยควีปก็เซฟได้ ผมให้ควีป6นะครับ คือไอ้ส่วนที่ดีก็มีนะครับไอ้ส่วนที่พลาดเนี่ยไอ้ลูกตีเสมอเนี่ยแหละครับต้องทำใจ ในช่วงต้นๆเนี่ยนะครับที่เราเป็นรองนิวคาสเซิลเยอะๆเนี่ยนิวควิปไปช่วยไปเยอะนะครับโจโกเมสก็มีจังหวะ นั้นแหละจังหวะเดียวแหละนะครับที่ ดีดบอล มันไม่ถนัดแล้วมันตกอยู่ข้างหน้าแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ย ฉกเข้าไปโดนกับควิปนะครับดีแต่ว่าควิปเซฟชีวิตโจโกเมสได้ แต่ภาพโดยรวมเนี่ยผมว่าโจโกเมสเนี่ยเล่นดีเล่นได้น่าพอใจด้วยนะครับ เป็นตัวที่นิ่งเก็บบอลจังหวะสุดท้ายได้ดีออกบอลก็ดีนะครับ ไอ้จังหวะที่ถูกกดดันเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวอื่นเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดแหละนะครับ เพราะ ทีมนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยเขากดดันได้ดีนะครับผมคิดว่าโจโกเมสเนี่ยผมยังให้ได้ถึง 6.5 นะครับ ใครจะมองว่า ไม่ดียังไงเนี่ยแต่ในที่สุดก็ถูกเปลี่ยนออกนะ เพราะว่า อาร์เนอร์เนี่ยต้องการ ให้เทรนต์เนี่ยนะครับ ลงไปเพื่อสร้างโอกาสแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ฟานไดฟ์นะครับเกมนี้เนี่ยจังหวะผิดพลาด มีให้เห็นพอสมควรเลยนะครับ ไอ้ จังหวะที่ ปล่อยให้ อิซักยิงจังหวะแรกเนี่ยนะครับการเช็คไลน์ไม่ดีแล้วก็พอผิดตำแหน่งแล้ว อิซักเนี่ยนะครับแต่งเข้าทางการยืนเหลี่ยมยืนก็ไม่ดีลูกนั้นนะครับอิซักพอบอลเข้าระยะก็ต้องลองนะครับแล้วก็ไม่เหลือนะครับยิงดีบอลเสยคานควิปก็ป้องกันไม่ได้ลูกมันเร็วแรงด้วยครับ แต่ภาพโดยรวมเนี่ยฟานไดเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ดีๆแต่ผมคิดว่าการสั่งการแนวรับยังมีปัญหาอยู่แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตเอ็ดดี้ฮาวนะครับเทคนิคเทคติกเขาดีนะครับ ฟานไดเนี่ย ผมก็ให้ไปได้ที่ 6.5 ได้นะครับ จอโรโบ เกมนี้ ก็เล่นลำบากนะครับแต่มีจังหวะที่ทะลุทะลวงเติมไปได้ดีนะครับ แต่บอลจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับดีนัก แล้วก็การที่ ผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ press แล้วกดดันได้ดีเนี่ยนะครับทำให้เจาโรโบเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่ทำประโยชน์อะไรได้มากนักนะครับ เกมนี้เนี่ยเจาโรโบเนี่ย ไม่ได้มีส่วนที่อยู่ในซีนที่เสียประตูแต่ว่าภาพโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากมายผมให้6นะครับ ยาเลนควันซ่า เกมนี้ ถูกจับไปยืนแบ็คขวาก่อนปรับมาเล่นเซนเตอร์ มีจังหวะที่ดีๆจังหวะหนึ่งนะครับที่พาบอลตะลุยขึ้นไปแล้วก็ สอดเข้าไปในกรอบ18หลามีผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยตามรุมเยอะเลยแต่ก็ยังไหลบอลไปให้โมได้แต่โมเนี่ยนะครับ กะจะแต่งสักหนึ่งจังหวะนะครับเพราะว่าบอลมันมาใกล้จัดนะครับพอแต่งปั๊บ ก็เลยเสียโอกาสที่จะจบสกอร์ นอกนั้นเนี่ยภาพโดยรวม ไม่ถึงกับเด่นนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับเสียหายแต่ดวลกับความคล่องของ ผู้เล่นของนิวคาสเซิลนะครับโดยเฉพาะแอนโทนีกอร์ดอนกับอิซักเนี่ยนะครับ ก็ดูแล้วตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับยาลินควานซ่าเนี่ย แม้ว่าปรับมายืนเซนเตอร์เนี่ย ก็ไม่ถึงกับโดดเด่นมากมายนะผมให้เต็มที่ไม่เกิน 6.5 นะครับ แม็กกา ครึ่งแรกชุลมุนปั่นป่วนแล้วก็ทั้ง ผู้เล่นเราที่โดนใบเหลือง4ตัวเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นก็มีแม็กกานะครับที่โดนใบเหลืองแล้วก็น่าจะโดนแบนในเกมหน้า ดูจาก การเล่นที่ผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยขี่แล้วเข้าเร็วเนี่ยนะครับ แม็กกาก็ค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็ บางจังหวะเนี่ยนะครับก็เลยจำเป็นที่จะ เข้าบอลในจังหวะที่เสียเปรียบแล้วก็เป็นที่มาของใบเหลืองนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เป็นตัวที่ ออกบอลจังหวะสุดท้ายเนี่ยดีขึ้นมากๆจริงๆเนี่ยผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับในครึ่งหลังเนี่ยในแดนกลาง หลังจากกราฟเปลี่ยนตัวออกเนี่ยนะครับ เราดูเหนือกว่า ทีมนิวคาสเซิลนะครับ แม็กกาเนี่ย คะแนนที่ยกระดับขึ้นมาในครึ่งหลังเนี่ยทำให้ผมให้ได้ที่ 7 ถึง 7.5 นะครับ ถัดมา กราฟนะครับเกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่กราฟ ไม่สามารถที่จะเล่นได้ถนัดเลยเพราะว่าพอแตะบอลผู้เล่นของนิวคาสเซิลถึงนะครับ แล้วก็เข้าบอลแบบไม่เกรงใจใครนะครับโดยเฉพาะโชเอลินตัน เข้าบอลหนัก แต่ว่า ก็แปลกใจที่รอดมาได้เรื่อยๆนะครับ พอเปลี่ยนกราฟออกเนี่ย เกมในแดนกลางเรายกระดับขึ้นจริงๆนะครับกราฟเนี่ยต้องพัฒนาจังหวะนี้จังหวะการเล่นที่มันจำเป็นที่ต้องเล่นเร็วเล่นง่ายนะครับ กราฟเนี่ยผมให้แค่ผ่านนะครับ 6.5 จริงๆเนี่ยจะให้น้อยกว่านี้ด้วยซ้ำไปแต่ก็มีจุดที่ดีอยู่นะครับ ถัดมาเคอร์ติส โจนส์นะครับ ยกระดับขึ้นมาชัดเจน ในครึ่งแรกเนี่ยนะครับ ไปไล่แดนบนแล้วก็บอลเราเนี่ยมันไม่ได้เปรียบในแดนกลางทำให้บอลเนี่ยมันขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยยากนะครับ ก็ ปิดพื้นที่ได้ไม่ดีพอแต่พอครึ่งหลังลงมามายืนแทนกราฟเนี่ย ก็ฉายแสงได้อย่างโดดเด่นแล้วก็เป็นตัวที่ เคลื่อนที่เข้าไปจากแนวลึก ก็ไปยิงประตูที่ โมเนี่ยนะครับตบเข้ามานาทีที่50เนี่ยสวยมากนะครับลูกนั้น เป็นวิธีการเล่นแล้วก็แนวทางที่น่าประทับใจนะครับ โจนส์เนี่ยนะครับเกือบยิงได้อีกประตูหนึ่งนะครับแต่ก็เสียดายนะครับที่มันไม่ได้นะครับโจนส์เนี่ยยกระดับขึ้นมาครึ่งแรกก็ไม่ได้แย่แต่ครึ่งหลังเนี่ยนะครับ ฉายแสงผมให้ 7.5 ได้นะครับ คนที่กักโป บอลไปถึงกักโปเนี่ยโอเคเลยถือว่าเล่นได้ดูดีคนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่า มันต่อยอดขึ้นไปอีกไม่ได้นะครับมีจังหวะสวยๆนะครับ เกือบเป็นแอสซิสต์จังหวะที่โขกลูกเปิดของโมเนี่ยนะครับ ที่บอลเนี่ยมันย้อนกลับไปที่เสาแรก ดาวินเนี่ย ขยับตัวช้าไปนิดเดียวนะครับเข้าไม่ถึงบอลนะครับไม่งั้นเนี่ยมีแอสซิสต์ลูกนี้นะครับภาพโดยรวมกักโปเนี่ยผมว่าน่าพอใจนะครับไม่เจ็บนะครับ ดาวินนะครับ ดาวินเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่น่าประทับใจขยันขันแข็งจริงนะครับกดดันได้พอสมควรมีจังหวะที่น่าจะยิงได้อยู่ถึง2หนนะครับ แต่ก็ ยังไม่มีประตูแล้วจังหวะจ่ายบอลเนี่ยดาวินเนี่ยจ่ายไม่ดีเลยนะครับ แต่ได้เรื่องความขยันนะครับแล้วก็กดดันแต่เวลาเชื่อมบอลกับเพื่อนเนี่ยนะครับบอลจากเท้าดาวินเนี่ยไม่ค่อยดี นะครับ ผมให้แค่6แล้วกันนะครับ มีจังหวะน่าผิดหวังอยู่ก็หลายจังหวะนะครับภาพโดยรวมใช้ได้นะครับเทรนต์ assist ถึง2ประตูนะครับทั้ง2ประตูเนี่ยก็ assist ให้โมนะครับด้วยวิธีการเล่นด้วยแนวทางการเล่นแต่เกมรับเนี่ยกลับเป็นปัญหาของเทรนต์นะครับ หลายจังหวะที่นิวคาสเซิลเนี่ย ทำอันตรายเราได้เนี่ยก็ส่วนใหญ่การขึ้นเกมทางฝั่งขวานี่แหละนะครับเพราะว่ายาเลนควันซ่าเนี่ยไม่สามารถเก็บบอลที่มันผ่านเทรนต์ไปได้แล้วตัวที่จะไปตามซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ดีพอไอ้จังหวะที่เสียประตูตีเสมอนาทีที่90เนี่ยนะครับเทรนต์ก็ไม่ตามนะครับ ภาพโดยรวม ประโยชน์ก็เยอะนะครับเพราะว่า2 assist เนี่ยนะครับทำให้เราเกือบชนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนต์ได้ไป7แบบสบายๆนะครับข้อผิดพลาดก็มีบ้าง ทำใจนะครับ โซโบลงไปมีประโยชน์นะครับขยันขันแข็ง เล่นแทบไม่เสียเปรียบเลยนะครับแล้วก็จังหวะ เชื่อมต่อ หลายจังหวะที่ จะต้องปล่อยบอลก็ปล่อยหลายจังหวะที่ต้องเล่นก็ทำได้ดีนะครับ มีส่วนกับเกมที่ทำให้คุณภาพของเกมในครึ่งหลังเราดีขึ้นนะครับ โซโบเนี่ยผมให้ได้อยู่นะครับที่ 6.5 ได้นะครับ รูดิอาสนะครับลงมาเนี่ยไม่ได้เหนือกว่ากักโปนะครับ ลงมาช่วยเชื่อมเกมแต่ บางจังหวะเนี่ยถ้าเก๋าหน่อยเนี่ย มีจังหวะหนึ่งเนี่ยที่พาบอลฝ่าผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ย 2-3 ตัวเข้าไป ไปถึงในกรอบเขตโทษแล้วก็โดน ตามตอดข้างหลังเนี่ยนะครับจังหวะนั้นเนี่ย ถ้า ทิ้งตัวผมว่าก็ได้จุดโทษนะครับ จังหวะแบบนั้นเนี่ยนะครับบางทีมันก็ต้องมีบ้างนะครับ เป็น dark art แต่ว่า รูดิอาสเนี่ยนะครับก็ พยายามทรงตัวแล้วก็เล่นบอลต่อนะครับก็เลยไม่ได้เปรียบจังหวะนั้น ภาพโดยรวมเนี่ยรูดิอาส ก็ถือว่าดูใช้ได้นะครับไม่ได้แย่กว่ากักโปแล้วก็ไม่ได้เหนือกว่ากักโปมากมายนะครับผมให้6แล้วกันนะครับเพราะว่ามีเวลาอยู่ในสนามก็ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีนะครับภาพรวมๆถือว่าโอเค เกมนี้เนี่ยต้องให้เครดิตเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็ ในส่วนของอาร์เนอร์เนี่ย ผมมองว่ามายกระดับดีขึ้น ในครึ่งหลัง แต่ถ้าดูเฉพาะเจาะจงเนี่ยผมคิดว่าเรื่องแท็กติกเรื่องเหลี่ยมเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวเนี่ย เหนือกว่าสล็อตนะครับเสมอก็แฟร์ดีนะครับ ไอ้ลูกผีจับยัดเนี่ย ทำใจ มันระยะขนาดนั้นนะครับแล้วก็มุมที่มันแคบขนาดนั้นเนี่ย ฟาวิงแชร์เนี่ยทำให้มันเป็นประตูได้ ก็จะไปโทษใครนะครับจะโทษควิป มันก็ไม่ควรที่จะได้รับการตำหนิมากมายนะครับ เป็นเพราะสมาธิของเราแล้วก็การ ที่ไม่ส่งใครเข้าไปขี่มาไลซ์นี่แหละนะครับผมมองว่า ไอ้ game plan ตรงนี้แหละที่ คิดว่าอาร์เนอร์เนี่ยนะครับเป็นรองนะครับเพราะว่าทั้ง3ประตูของนิวคาสเซิลเนี่ยก็มาจากกิมาไลซ์นี่แหละครับ สวัสดีครับ